สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plants อีกแล้วนะคะ วันนี้มาที่ร้านอยู่บ้านคาเฟ่อีกรอบหนึ่งค่ะ แต่มาในช่วงเช้านะคะ คาเฟ่นี้นะคะอยู่ริมถนนเดชอุดมหนองไผ่ล้อมนะคะ ก็ยังไงจะทิ้ง location ของร้านไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะคะ ร้านเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มค่ะ มีทั้งชากาแฟ แล้วก็อาหารนะคะ แต่ว่าปิดวันอังคาร นอกนั้นไปได้ทุกวันเลยค่ะ ที่ชอบมากที่สุดเลยคือคือกาแฟโบราณอร่อยมากจริงๆ ที่เห็นด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ ระหว่างแพรเซี่ยงไฮ้กับคุณนายตื่นสาย เราสังเกตที่ใบนะคะ แพรเซี่ยงไฮ้จะใบเรียวๆเล็กๆแบบนี้ค่ะ แต่ว่าน้องก็มีหลายสีมากนะคะ ส่วนคุณนายตื่นสายเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นใบ เอ่อ แบนๆมากกว่านะคะ ไม่เรียวเล็กเนาะ ตัวนี้ก็เป็นพุทธรักษานะคะ แล้วก็ดอกบัวค่ะ ช่วงนี้บัวที่ร้านนะคะ ออกดอกกันเยอะมากเลย สวยๆทั้งนั้นเลย เห็นไหมคะ นั่นคือน้องผึ้งนะคะ ใครที่เลี้ยง เอ่อ ผึ้งชันโรงนะคะ ก็เลี้ยงไม้ดอกไว้ก็ดีนะคะ น้องจะได้ไม่ต้องไปหาอาหารไกลเนอะ คุยกับคุณพ่อนะคะ คุณพ่อบอกว่าไม้ดอกไม้ประดับที่ตกแต่งอยู่หน้าร้านตอนนี้นะคะ คุณพ่อเป็นคนเลือกซื้อเอง และก็ดูแลเองนะคะ ก็จะมีการให้ปุ๋ยนะคะ แล้วก็ถ้าตอนไหนแดดเยอะเยอะเกินไปนะคะ คุณพ่อก็จะกางร่มให้ด้วย ร่มนี้ก็จะเป็นเหมือนร่มบังแดดให้ลูกค้านะคะ แล้วก็บังแดดให้ต้นไม้ด้วยช่วงที่แดดจัดๆ เพราะว่าอย่างที่เคยบอกเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่ เอ่อ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกค่อนข้างร้อนทีเดียว ที่ชอบมากๆเลยก็น้องกุหลาบเลยค่ะ กุหลาบครั้งที่แล้วที่มานะคะ ยังไม่บานสะพรั่งขนาดนี้ ตอนนี้คูหูบานเต็มเลยค่ะ ไม่รู้จะกี่ดอกต่อกี่ดอกนะคะ ช่วงนี้โคราชฝนตกเกือบทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ฝนตกหนักด้วย ใครที่กำลังเลี้ยงไม้ดอกก็อาจจะรู้สึกเศร้านิดนึงนะคะ เพราะว่าแดดไม่ค่อยมีแล้วก็น้ำมันจะเยอะนะคะ ดอกไม้อาจจะแบบตุยไปได้ ยังไงก็ดูแลน้องๆกันด้วยนะคะ มาดูกันต่อค่ะ นี่ก็จะเป็นพวก เอ่อ คุณนายตื่นสายนะคะ ใครสนใจคุณนายตื่นสายนะคะ แล้วก็แพรเซี่ยงไฮ้เนี่ย พี่ติ๊กนะคะ บ้านไร่ปลายเดือนมีขายนะคะ เอ่อ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ของพี่ติ๊กไว้ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้พี่ติ๊กมีตั้ง สี่สิบ กว่าสีเลยนะคะ อันนี้อาจจะมองไม่ค่อยออกนะคะ เขาชื่อคือต้นผีเสื้อแสนสวยเนี่ยค่ะ ดอกเขาจะเป็นแบบนี้ เป็นดอกไม้ทานได้นะคะ ดอกไม้ทานได้หมายถึงว่า เอ่อ เอาไปไว้ประดับตรงอาหาร เป็นพวกเค้ก เอ่อ อาหารแล้วก็น้ำอย่างเงี้ยค่ะ ได้โดยไม่มีอันตรายต่อเรานะคะ อันนี้พวกเดซี่ค่ะ เดซี่นี่ก็สวยนะคะ แล้วก็เลี้ยงง่ายมากๆ คุณพ่อนะคะ แถวนี้คุณพ่อจะใช้ เอ่อ ปุ๋ยก็น่าจะเป็นออสโมโคสนะคะ เดี๋ยวดูกันนะคะ คุณพ่อใส่ออสโมโคสไว้ เทคนิคการปลูกไม้ดอกนะคะ ถ้าดอกเขาได้ออกไปแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มจะโรยแล้ว เราก็เอากรรไกรนะคะ มาช่วยตัดแต่งกิ่งนะคะ เพื่อให้เขาเหมือนว่ามีดอกใหม่ๆเกิดขึ้นมาตลอดเวลา ดีกว่าที่ค้างไว้นานๆนะคะ มันจะได้ไม่โทรมด้วยค่ะ ต้นพวกไม้ดอกจะได้อยู่กับเราไปนานๆ นี่ค่ะ ดอกบัว ช่วงนี้ดอกบัวออกเยอะมาก สวยมากเลย บัวแบบนี้แล้วก็เอามาประดับบ้านได้นะคะ ใส่โอ่ง ใส่อะไร ใส่กระถางดินเผาอย่างเงี้ยค่ะ สวยเลย ตอนนี้ก็จะเป็นเข็มอินเดียนะคะ ที่ร้านจะมีสามสี ก็คือสีแดง แล้วก็สีชมพูบานเย็นค่ะ แบบ แบบนี้นะคะ แบบบานเย็น บานเย็นเลย แล้วก็อีกอันก็จะเป็นสีชมพูหวานๆค่ะ เข็มอินเดียเป็นอะไรที่น่ารักมากนะคะ แล้วก็ออกดอกตลอดเลยนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ถ้าเป็นไม้ดอกเราก็ต้องตัดแต่งเขาเรื่อยๆ เขาจะได้ไม่โทรม แล้วก็ออกดอกให้เราบ่อยๆนะคะ นี่ขนาดเป็นพุทธรักษานะคะ แค่ออกดอกก็สวยแล้ว ตัวนี้เป็นเทียนฝรั่งนะคะ เป็นสีขาว แล้วก็อีกตัวก็จะเป็นเทียนฝรั่งสีแดงค่ะ ก้านเขาลำต้นเขาก็จะเป็นสีแดงด้วยนะคะ สวยมากเลย อย่าลืมนะคะ ใครเป็นคนโคราชนะคะ หรือว่าได้แวะผ่านมา อย่าลืมลองมาแวะมาที่ร้านอยู่บ้านคาเฟ่นะคะ โอ้ อันนี้เป็นต้นถุงเงินถุงทองค่ะ เป็นไม้มงคลนะคะ ที่เขาเลี้ยงไว้ ถุงเงินก็คือจะออกเป็นสีเงินเงิน ส่วนอย่างนี้เขาเรียกว่าถุงทองก็คือออกสีเหลืองๆค่ะ เมื่อก่อนก็แพงมาก หรือบางคนก็เรียกว่าต้นมิกกี้เมาส์นะคะ ต้นนี้ ส่วนอันนี้ค่ะ อีพีแชงกิล่านะคะ ดูลักษณะของใบของเขานะคะ จะห่อๆขึ้นแบบนี้เลย เขาสวยมากนะคะ แล้วจริงๆเขาใหญ่ได้มากกว่านี้อีก ถ้าเราเอาเขาไปไต่เลื้อยขึ้นต้นไม้หรือหลักสูงๆนะคะ ใบเขาก็จะใหญ่ขึ้นมามากเลย อีกตัวนะคะ คุณพ่อบอกว่าเป็นบานชื่นแคระค่ะ น่ารักสุดๆเลย มีสีขาวกับสีเหลืองนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ